สวัสดีค่ะทุกท่าน FC Stefan นะคะ วันนี้ 29 มิถุนายน 2564 นะ เราอยู่ในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มาสักเกือบ 2 ปีแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่แพร่ระบาดกันหนักเลยนะ เพราะว่าตัวเลขเพิ่งทำนิวไฮไปเมื่อวาน หรือเมื่อวานซืนนี่แหละ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 4,000 คนนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้วันนี้ก็คือเป็นวันที่บรรยากาศมันมาคุเนาะเพราะว่าคนในประเทศเราก็ตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อซึ่งสูงขึ้นนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเกี่ยวกับอะไรอีกเยอะแยะมากมาย บางคนก็ออกมาให้กำลังใจ บางคนก็ออกมากลด่ากันอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้วันนี้สเตฟานไนก็มาไลฟ์นะ หลังจากไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะ ก็มาให้กำลังใจกันสักทีหนึ่งเพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยเครียดกันนะ ทีนี้เราเนี่ยในฐานะที่เรามองเห็นดวงดาวความเป็นไปต่างๆเนี่ยเราก็รู้แล้วนะในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ เราก็รู้แล้วว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะอึมครึมแล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอยู่อย่างเงี้ยสักระยะหนึ่งนะตามที่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวแทนดาวฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ที่เป็นคล้ายๆกับเทวดารักษาเมืองเทวดารักษาโลกของเราใบนี้ตอนนี้ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ ซึ่งในทางโหราศาสตร์เขาก็เรียกว่ามันก็จะโคจรวิปริตพอดาวดี ดาวที่เป็นเทวดารักษาเมืองโคจรวิปริตก็ทำให้เชื้อโรคต่างๆนะคะ ฝ่ายที่เป็นทำให้เกิดโรคเกิดความวุ่นวายเนี่ยมีกำลังมากขึ้นนะหมอพยาบาล หรือว่ายารักษาโรควัคซีนต่างๆมีกำลังถดถอยนี่ก็คือการอ่านคำพยากรณ์นั่นเอง แต่ว่าในเดือนประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน 2564 ที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยดาวพฤหัสก็จะหยุดวิปริตนะคะ แล้วก็จะเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังนะคะ มีกำลังวังชาเหมือนเดิมทำให้การรักษาพยาบาลเป็นไปอย่างดีนะคะ ดีกว่าตอนที่ดาวเดินถอยหลังนะอันนี้ก็คือสิ่งที่คนที่อ่านดวงดาวเป็นนะคะ เห็นล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นวันนี้ที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยก็ประมาณมิถุนา64ใช่ไหมก็นับไปมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาอีกประมาณ4เดือน อีก4เดือนนี้เราก็อยากให้ทุกคนอดทนนะคะเวลาที่ฝนพรำเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนร้องเพลงมาเลยทีเดียวคือมันจะมีช่วงเวลาที่มันมีพายุมีมรสุมอะไรเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วแล้วพวกเราก็ต้องใช้ความอดทนให้ ห่วงเวลาเหล่านี้ผ่านไปให้ได้มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดกาลหรอกค่ะมันมาได้แล้วมันก็ไปได้ความทุกข์ทุกอย่างในโลกนี้มันอยู่ใต้กฎอนิจจังทั้งหมดสวัสดีนะคะคุณเต้ขอบคุณมากนะคะ ก็ตอนนี้กรุงเทพฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานก็ดีขึ้นหน่อยนะอากาศนะก็ถือว่าโอเคขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆ นะคะก็มาให้กำลังใจกันเพราะว่า หลายคนก็ รู้สึกพารานอยเนาะรู้สึกวิตกกังวลกับอนาคตของตัวเองของประเทศของโลกใบนี้อะไรก็แล้วแต่ก็อย่างที่บอกย้ำกันมาหลายหลายคลิปแล้วนะคะว่าคนที่เรียนโหราศาสตร์เขาเห็นล่วงหน้าแล้วนะว่าดาวพฤหัสบดีจะเดินดีอีกครั้งประมาณ 7-8 พฤศจิกายน 2564 นี้ นั่นเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าการรักษาพยาบาลจะมีชัยชนะเหนือโรคค่ะก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นวัคซีนก็ดีการสาธารณสุขนะคะแพทย์พยาบาลทั้งหลาย จะสามารถควบคุมโรคโควิด -19 นี้ได้เป็นอย่างดีดีกว่าตอนนี้ค่ะเพราะตอนนี้ดาวพฤหัสโคจรวิปริตโคจรถอยหลังนั่นแหละ ก็เลยมาพูดให้เป็นกำลังใจกันนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเราต้องอดทนตอนที่มันมีลมพายุมีมรสุมเข้ามา และก็ต้องบอกตัวเองให้กำลังใจตัวเองนะคะว่าเราจะต้องผ่านพ้นเวลาอย่างนี้ไปให้ได้เพื่อที่จะไปดูว่าฟ้าหลังฝนว่าหลังจากวิกฤตผ่านไปแล้วชีวิตเราเริ่มต้นใหม่มันจะสดใสแค่ไหนมันจะดีแค่ไหน นะอย่าคิดแค่ตรงหน้าว่า <coughs> มันมีแต่อะไรแบบ เยอะแยะเต็มไปหมดพอเราคิดแต่เรื่องตรงหน้าที่มันมีแต่ปัญหาเราก็จะหดหู่พารานอยจิตตก พอจิตตกมันก็จะคิดทำอะไรที่ไม่ดีต่างๆนานาน่ะทีนี้ให้เราฝึกมองที่ไกลสักนิดหนึ่งเรา ลองมองว่าสมมติว่าถ้าเหตุการณ์พวกนี้มันผ่านไปหมดแล้วเนี่ย ถ้าโลกใบนี้สามารถควบคุมไอ้โควิด -19 ได้แล้วเนี่ย ประเทศทุกประเทศเปิดขึ้นมาแล้ว ผู้คนเดินทางไปมาหากันได้แล้ว เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรต่อไป เราจะทำมาหากินอะไร เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราทำอยู่อย่างไงให้มันเข้ากับโลกยุคใหม่โลกใบใหม่ แน่นอนเลยว่าคนต่างชาติเขาต้องอยากมาประเทศไทยกันแน่ๆ ใครๆก็อยากมาประเทศไทย เพราะว่าถือว่าเป็นประเทศที่รับมือกับโรค โควิดได้ดีมากๆประเทศหนึ่งของโลกนะคะ อย่าลืมนะว่าประเทศไทยเนี่ยยอด ผู้ติดเชื้อและยอดผู้เสียชีวิตนี่ยังถือว่าน้อยมากนะคะน้อยมากเมื่อเทียบกับคนที่ ประเทศที่มีจำนวนประชากรพอๆกับเราอย่างฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสนี่ตายกันเป็นแสนนะคะ ติดกันเป็นกี่ล้านไปแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะแต่ประเทศไทยเราโอเค ในเมื่อมัน ผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นรายวันสูงขึ้นมันก็อดที่จะห่วงกันไม่ได้นะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเราจะต้องเทรนจิตตัวเองใหม่ให้หัดมองไปสู่อนาคตที่ดีกว่าไม่ใช่มองแต่ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็กัดกุ้มแล้วก็จิตตกแล้วก็ <laughs> เกิดเขาเรียกอะไรล่ะ เกิดอกุศลจิตอ่ะแล้วก็แผ่รังสีไปยังคนรอบข้างนะคะเจอใครก็บ่นกลด่าให้เขาฟังนะคะว่าเศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลไม่ดีโควิดไม่ดีนู่นนี่ <laughs> กลายเป็น domino effect ไปทั่วเลยคือจากคนคนหนึ่งที่เครียดนะจิตตกอ่ะ ก็กลายเป็นว่าไปพูดไปบ่นให้คนข้างๆคนข้างๆก็รับเอาความทุกข์อันนี้ไปก็ไปบ่นต่อๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งในโซเชียลเวลาเราเสพข่าวอ่ะ เราก็มักจะดูข่าวที่มันเป็นลบๆใช่ไหมคะคนนั้นออกมาด่าคนนี้คนนี้ออกมาด่าคนนั้นคนนั้นด่ารัฐบาลคนนี้ด่ากันไปด่ากันมา พารานอยจิตตกตายกันพอดีค่ะแทนที่จะมีกำลังใจทำมาหากินหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นเปล่าเลยนั่งเครียดนั่งวิตกแล้วก็คิดมากไปต่างๆนานาจนกระทั่งบางคนนะคะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อันนี้ก็คือน่าเห็นใจเขานะน่าสงสารน่าเห็นใจคนที่คิดแบบนั้นนะคะแต่ว่าวันนี้คลิปนี้จะมาพูดให้ฟังว่าคนทุกคนนะคะต้องฝึกเทรนจิตตัวเองให้มองไปสู่อนาคตที่ดีกว่าไม่ใช่มองแค่ปัญหาตรงหน้าเพราะถ้าคุณมองแค่ปัญหาตรงหน้าคุณก็จะพุ่งใส่ปัญหาค่ะ มันคล้ายกับอะไรรู้ไหมมันเหมือนกับ เวลามันจะมีนกอะที่มันบินหลงเข้ามาในห้องห้องหนึ่งแล้วมันพยายามจะบินออกไปแต่มันก็จะไปบินชนกระจกค่ะ ทั้งที่รู้ว่าอีตรงนี้มันเป็นกระจกนะอีนกตัวนั้นนะมันก็จะบินชนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งบางทีมันจะร่วงลงมาหัวแตกตายก็ได้ เราอย่าทำตัวเป็นนกโง่ๆตัวนั้น ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันออกไปไม่ได้ มันเป็นกำแพง มันเป็นกระจก เราก็ยังบินพุ่งใส่มันให้ตัวเองเจ็บตัวเล่นทำไม พักตั้งสติแล้วก็ถอยออกมาดูว่าตรงไหนที่มันพอจะบินออกไปได้ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ควรทำ เพราะเราไม่ใช่นกไง นกทุกตัว ที่เราเคยเห็นมานะ พอมันหาทางออกไม่ได้ มันก็พุ่งใส่กำแพงพุ่งใส่กระจกซ้ำๆอยู่นั่นแหละ เราเป็นคนเราฉลาดกว่านกค่ะ เราอย่าทำแบบนั้นนะ ให้เราตั้งสติก่อนนะคะว่าโอเค ในเมื่อเราคิดแบบนี้ชีวิตมันก็ไม่ได้ดีขึ้น ในเมื่อเราทำแบบนี้ชีวิตมันก็ไม่ได้ดีขึ้น งั้นเราลองเปลี่ยนวิธีคิด ลองเปลี่ยนวิธีทำดูไหม มันน่าจะดีกว่าไอ้ที่เราทำแบบตะกี้นะ แล้วก็ทำนะคะ เปลี่ยนวิธีเสพข่าวนะ เปลี่ยน อะไรหลายๆอย่างที่เราเคยเสพจนชินน่ะ ต้องเปลี่ยนนะ ถ้าหากว่าไอ้สิ่งที่เราเสพเนี่ยมันพาให้จิตเราตก ถ้าอะไรก็ตามที่ ทำให้อกุศลมันเพิ่มพูนเนี่ย เราอย่าไปเสพมันมาก นะคะ เสพมันมากๆแล้วใครซวยอะคะ ไอ้ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่ใครอื่นใดเลย ตัวเราเนี่ยแหละ แทนที่เราจะไปเสพสิ่งที่เป็นอกุศลเหล่านั้นนะ เราหาสิ่งที่ทำให้จิตใจเราแช่มชื่นมีกำลังใจ มีความหวัง มองไปยังวันข้างหน้า แล้วก็เตรียมตัวต้อนรับว่าถ้ามันเปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเราเยอะแยะเต็มไปหมดแล้ว เราจะทำมาค้าขายอะไรดี ต้อนรับคนจีนที่เข้ามากันเป็นล้านๆน่ะ เขาอยากมาอยู่ประเทศไทยนะเขาพูดกันโอ้โหตลอดเลย ว่าเขาคิดถึงเมืองไทย คิดถึงอาหารไทย คิดถึงแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทย คิดถึงคนไทยใจดี โอ้โหเนี่ย แค่เราคิดว่าเราจะทำอะไรขายนักท่องเที่ยวเนี่ย เราก็นึกไม่ออกมันสารพัดเยอะแยะเต็มไปหมด สนุกดีนะคะ คิดถึงตรงนั้นนะแล้วมันดีกว่าไปจับเจ้าอยู่กับข่าวอะไรก็ไม่รู้ว่าด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็แบบไม่มีอะไรสร้างสรรค์ค่ะ คือสิ่งใดก็แล้วแต่นะ ที่เขาพยายามจะชักชวนให้ผู้คน ออกไปทำสิ่งที่เป็นอกุศลน่ะ สิ่งนั้นเนี่ยคุณอย่าไปแตะต้อง เพราะถ้าคุณไปแตะต้องปุ๊บนะคะ หรือคุณไปเสพมันมากๆปุ๊บคุณจะถอนตัวไม่ขึ้น พอคุณถอนตัวไม่ขึ้น คุณเข้าสู่วังวนนั้นแล้วเนี่ย ทำนายอนาคตได้เลยว่ามันจะเป็นยังไง นะดังนั้นรักษาตัวเอง protect จิตใจตัวเองนะคะปกป้องรักษาจิตใจตัวเองให้อยู่ใน สภาวะที่มันดีๆเข้าไว้หาอะไรดูที่มันทำให้จิตใจแช่มชื่นเบิกบานอย่างน้อยนะก็ดูหนังตลกก็ยังดีหนังที่มันทำให้เราหัวเราะหรือว่าศึกษา อาชีพใหม่ๆศึกษางานออนไลน์อะไรก็ได้ที่ทำให้เราเตรียมพร้อมว่าเราทำอาชีพนี้ดีกว่าเดี๋ยวเปิดประเทศปุ๊บนะ ฉันทำไอ้นั่นไอ้นี่ขายฉันเปิดร้านไอ้นู่นไอ้นี่อะไรก็ว่ากันไปค่ะแล้วคุณจะไม่มีเวลาว่างไปดูเรื่องลบๆ เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันสามารถโฟกัสได้ทีละเรื่องมันไม่สามารถแบบ ดูเรื่องดีๆแล้วก็ดูเรื่องแย่ๆไปพร้อมๆกันได้มันทำไม่ได้มันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะทันทีที่คุณย้ายโฟกัสมาสู่เรื่องที่ดีๆนะไอ้เรื่องแย่ๆคุณก็จะไม่ได้ไปดูมันไงจริงๆมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละมันก็ยังมีอยู่แต่เราไม่ไปสนใจมันเหมือนกับโลกใบนี้นะคะสมมุติว่าเราเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมเราไม่เคยมายังโลกใบนี้มาก่อนเวลายานแม่เรา landing มา บนพื้นโลกเนี่ย มนุษย์ต่างดาวคนนั้นนะถ้าเขาไปเจอกองขยะเขาก็จะบอกว่าโอ้โลกนี้มันเน่าเหม็นไม่น่าอยู่แต่ถ้าเขาไป landing ที่โอ้โหชายหาดอันงดงามของประเทศไทยเขาก็จะบอกว่าโลกใบนี้มันสวยมากเลยมันอยู่ที่มุมมองว่าคุณจะเลือกมองอะไร โลกใบนี้มันมีทั้งกองขยะแล้วก็ท้องทะเลอันสวยงาม ใครจะบอกว่าเราโลกสวยก็ได้ก็กูเลือกมองแต่ด้านสวยๆของโลกนี้ไงกูจะไปนั่งมองกองขยะทำไมล่ะบ้าหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมคะ นั่นแหละ ฝึก train ตัวเองใหม่ฝึก train ตัวเองใหม่อย่าไป เสพข่าวลบมากจนเกินไป นะคะเสพได้แต่พอดีนะคะเอานิดๆหน่อยๆพอแล้วพอให้รู้ว่าประเทศนี้โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นพอแล้วแล้วก็อีก 90% ที่เหลือคุณก็ หาเรื่องดีๆใส่สมองใส่จิตตัวเองอะนะเพื่อให้จิตใจเรามีกำลังใจ พอมีกำลังใจแล้วมันจะทำอะไรมันก็ดีไปหมดไอ้คนเราเนี่ยไม่มีกำลังใจเนี่ยมัน แม้แต่จะลุกขึ้นมาหาข้าวกินมันยังไม่ค่อยอยากจะลุกเลยจริง จริงๆนะ เวลาเราไปเจอน้องๆไปเจอใครๆตอนนี้ก็พูดอย่างนี้กับเขาทุกคนก็เลยมาทำคลิปนี้ค่ะไว้ อัปโหลดเอาไว้เนาะเผื่อว่าใคร มาเปิดฟังเนาะ ก็คือว่าพี่เนี่ยจะให้กำลังใจทุกคนนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันแล้วเราในฐานะที่เราเรียนโหราศาสตร์แล้วเราเห็นวิถีดวงดาวเรารู้เหตุการณ์หมดละ ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นอยู่แล้วอีกไม่กี่เดือนอดทนหน่อยรักษาตัวเองให้รอดพ้นนะคะจากโรคโควิดแล้ว เตรียมตัว ประกอบธุรกิจเพราะว่าเดือนตุลาพฤศจิกานักท่องเที่ยวเข้ามาแน่นอน ใครๆก็อยากมาประเทศไทยคุณไปคิดซิว่าตอนนั้นคุณจะทำอะไรขาย นะ คิดออกไหมคิดไม่ออกรีบเลยรีบ search ใน Google รีบ search ใน YouTube ก็ได้ ดูซิว่าจะทำอาหารดีไหม หรือทำอะไรที่มันแบบว่ารองรับนักท่องเที่ยวทำโฮมสเตย์ทำอะไรก็ทำค่ะนั่นแหละ มันจะทำให้จิตใจเราอะพุ่งไปทางที่ เป็นประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นโทษ นะในเมื่อชีวิตมันยังอยู่มันต้องดำเนินต่อไป และอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้กำลังใจทุกคนไว้ว่า ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาตายอ่ะมันไม่ตายง่ายหรอก อันนี้พูดเลยจริงๆมันไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> คนมนุษย์เราแต่ละคนนะคะเขามีกำหนดเวลามาเรียบร้อยอยู่แล้วตั้งแต่คุณลงมาเกิดนะว่าคุณจะต้องตายเมื่อไหร่ อายุเท่าไหร่ด้วยวิธีการไหน ตายเวลาไหนสถานที่ไหนเขามีกำหนดมาหมดแล้ว ถ้ามันไม่ถึงเวลาจริงๆไงอยากจะตายมันก็ไม่ตาย นะส่วนคนที่เขาเสียชีวิตไปรายวันนั้นก็คือวาระของเขามาถึงก็ให้เราทำใจไว้อย่างนี้เราจะสบายใจค่ะ ว่านั่นคือวาระของเขานะคะเขากำหนดมาเท่านี้ นะแล้วก็เราอะตัวเราถ้าเรายังไม่ถึงวาระเพียงไรอะ ก็ต้องสู้ต่อไป ต้องมีชีวิตอยู่ อยู่ให้ถึงฟ้าหลังฝนอยู่ให้ถึงวันที่สดใส อยู่ให้ดูโลกในวันที่โรคโควิดมันเปิดเป็นเหมือนไข้หวัดใหญ่อะ อยู่ให้ถึงวันนั้น อยู่เล่าให้ลูกหลานฟังว่าโอ้โหนี่ตอนนั้นนะ ป้านะแม่นะยายนะ <laughs> เจอมาหมดแล้วกักตัวกักอะไรอย่างเงี้ย น่าค่ะ คิดภาพตัวเองคือฝึก visual ไปเลยนะฝึก visualization ว่าโอ้ในวันนั้นเนี่ยที่ โรคโควิดมันกลายเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย โอ้ยฉันจะเล่าให้หลานๆฉันฟังว่ามันต้อง ตอนนั้นมันต้องมีอะไรบ้าง ทุกคนต้องใส่หน้ากาก <laughs> ต้องอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละฝึก visual อย่างนั้นอย่าไป visual สิ่งที่มันเลวร้ายสิอย่าไปมองเห็นจินตนาการเรื่องเลวร้ายพอเราจินตนาการเรื่องเลวร้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปดึงดูดไอ้สิ่งเลวร้ายเข้ามานะไอ้สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดก็มาเกิดกับเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นี่พูดเรื่องกฎแรงดึงดูดให้ฟังเลยด้วย <laughs> นะประมาณอย่างเงี้ย นะ มนุษย์เราเนี่ยมันจะ มีกำลังจิตก็ต่อเมื่อเรามีความหวังให้ความหวังตัวเองเราอย่าไปรอความหวังจากคนอื่น เทรนจิตตัวเองให้รู้จักให้ความหวังให้พลังใจตัวเอง เหมือนกับคุณอยู่ในถ้ำมืดๆแล้วคุณหาทางออกไม่เจอ คุณมองไม่เห็นแสงสว่างคุณมองไม่เห็นเลยว่ามันจะมีทางไหนที่มันจะออกไปจากนรกขุมนี้ได้สิ่งเดียวที่จะนำคุณออกไปได้คือความหวังค่ะ ไม่ใช่นอนสังกะตายรอความตาย สิ่งเดียวที่จะนำจิตของคุณให้มีแสงสว่างคือความหวังแล้วจงหวังว่ามันจะเกิดสิ่งดีขึ้นแม้ในยามที่เลวร้ายที่สุด จงจินตนาการไปก่อนจงจินตนาการเห็นไหมคำนี้เราชอบมากนะ จงจินตนาการล่วงหน้าไปก่อนว่าถ้าวันหนึ่งมันดีขึ้นแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วฉันจะเป็นยังไงฉันจะไปอยู่ตรงไหนของชีวิต ของประเทศนี้ของโลกใบนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันกำลังมีความสุขแค่ไหนฉันกำลังประกอบอาชีพอะไรทำมาหากินอะไร จินตนาการไปในทางที่ดีเป็นกันไหมต้องฝึกเพราะถ้าไม่ฝึกมันจะชินกับการจินตนาการไปในทางเลวร้ายซึ่งเป็นธรรมชาติของจิตมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วเรานั่งเฉยๆเราก็เก่งไอ้เรื่องจินตนาการในทางลบกันอยู่แล้วค่ะไม่ต้องสอนหรอกมันเกิดมามันก็เป็นของมันอยู่แล้ว คุณผู้หญิงเนี่ยอ่ะ นั่งอยู่เฉยๆคุณสามีไปทำงานนอกบ้านกูก็สามารถจินตนาการว่ามันจะไปหาอีหนูได้ <laughs> ทั้งที่เขาก็ไปทำงานของเขา ใช่ไหมนี่แหละนี่คือวิธีจินตนาการในทางลบที่เราไม่ต้องมีใครสอนเราก็ทำกันอยู่แล้วไง หรือว่าโอ้คิดไปต่างๆนานาว่ากลัวว่าคนที่เรารักจะประสบอุบัติเหตุเนี่ยโอ้โหวันเนี้ยเมื่อเช้าเพิ่งดูคลิปรถชนกันโครมเบ้อเลยตรงสี่แยกไฟแดงโอ้กลัวกลัวว่าแฟนกลัวว่าลูกกลัวว่าหลานคือกลัวไปก่อนกูจินตนาการลบๆไปก่อนเลยว่ามันจะเกิด กับคนที่เรารัก นี่คือสิ่งที่มนุษย์เป็นกันอยู่แล้วแต่สิ่งนี้ เราไม่รู้ว่าเราพลิก กลับอีกด้านหนึ่งมันจะกลายเป็นจินตนาการเชิงบวกที่ให้พลังบวกให้พลังแก่ตัวเองและก็ผู้อื่นก็คือเราฝึกจินตนาการเห็นภาพในแง่ดี มองไปยังวันที่มันสดใสแล้วมองไปยังจุดที่มันโอเคแล้วอย่างเช่นว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นคนป่วย คุณ พลังกายพลังใจคุณแทบจะติดลบแล้วอะคุณไม่มีกำลังออกมาเดินมาวิ่งมาทำอะไรแล้วให้คุณจินตนาการไปก่อนเลยว่ากูหายดีแล้ว กูมีกำลังกูเดินไปไหนมาไหนได้กูกินข้าวได้กินอิ่มนอนหลับมีความสุขปกติคุณหมอบอกโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยเนี่ยไปกินอะไรมาไปทำอะไรมาทำไมสุขภาพมันดีขนาดนี้ คุณคิดอย่างนั้นได้ไหมคิดไปก่อนล่วงหน้าแล้ว เซลล์ทุกอย่างในร่างกายมันจะปรับตัวตามเพราะมันเข้าใจว่านั่นคือเรื่องจริง อย่างที่บอกค่ะสมองมันแยกไม่ออกว่าอันไหนจินตนาการอันไหนเรื่องจริง นะถ้าคุณจินตนาการทางลบบ่อยๆเซลล์ประสาทในร่างกายมันจะปรับตัวให้เป็นทางลบตามที่คุณจินตนาการนั่นแหละแต่ถ้าคุณจินตนาการในทางที่ดีมันจะปรับตัวไปในทางที่ดี ที่พูดเนี่ย ผ่านมาหมดแล้วผ่านมาหมดแล้วเพราะว่าครั้งหนึ่ง Stephan Nai เคยเป็นผู้ป่วยที่ แทบจะลุกเดินเองไม่ได้แทบจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเพราะตอนนั้นไตวายเฉียบพลันแล้วก็ตัวบวมขาบวมยกขาก็ไม่ได้จะเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องให้พ่อแม่เนี่ยประคองเข้าห้องน้ำนะคะคนอายุยัง เพิ่ง40เนี่ย คิดดูดิต้องให้คนประคองเข้าห้องน้ำมันน่าทุเรศขนาดไหนอะ เราตอนนั้นเนี่ยคิดในใจเลยกูไม่เอาสภาพอย่างเงี้ยกูไม่เอากูไม่ต้องการให้ใครมาประคองกูเข้าห้องน้ำ ตัดสินใจเด็ดขาดเลยพูดกับตัวเองไม่ แล้วก็ลบภาพในหัวทั้งหมดเลยที่เป็นภาพปัจจุบันไอ้ภาพปัจจุบันที่นอนแมบอยู่กับเตียง ทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ย คิดคือสร้างจินตนาการเลยว่า ตอนนั้นฉันปกติแล้วฉันปกติฉันเดินได้ฉันกินอิ่มนอนหลับ ทุกอย่างมันดีไปหมด แล้วไปหาหมอหมอก็บอกโอ้ยผลเลือดผลอะไรดีหมดเลยเนี่ยไปทำอะไรมาเราคิดอย่างเงี้ยซ้ำๆค่ะแล้วเชื่อไหมก็เนี่ยทุกวันเนี่ยก็ปกติแล้วคุณหมอก็พูดเหมือนที่เราคิดไว้เลย พูดเหมือนที่เรากำลังจินตนาการที่เราเคยจินตนาการไว้เลยบอกอุ้ยไปทำอะไรมา ไปกินอะไรหรือเปล่า พูดประโยคเดียวกันเลยอะ เชื่อไหม แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือแบบว่า 100% เต็มคือหายอะค่ะ จากแต่ก่อนนี่แบบ จะลุกนี่ยังไม่ไหวแล้วนะ คนเป็นไตวายจะรู้ นั่นคือเราไม่ยอมรับปัจจุบันไงบอกกูไม่เอาสภาพอย่างเงี้ยไม่เอา ไม่อยู่ จะไม่เป็นอย่างนี้ อนาคตหรือตรงไหนก็ตามจะเห็นตัวเองเป็นคนปกติ เดินไปไหนมาไหนได้เข้าห้องน้ำเองได้ซื้อข้าวกินเองได้กินข้าวก็อร่อย ระบบภายในระบบประสาททำงานอย่างดีเยี่ยมเข้มแข็ง คุณหมอบอกว่ามันโอเค นี่คือสิ่งที่คิดมาตลอดในหัวตอนที่ป่วยอยู่บนเตียงนะ ใครจะไปรู้ว่ามันทุกวันนี้มันเป็นตามที่เราคิดนะ แบบเดียวกันถ้าคุณกำลังพารานอยวันนี้ ให้คิดไปถึงวันที่มันโอเคแล้ว ทุกอย่างมันดีแล้วกิจการฉันกลับมาดีแล้วลูกค้ากลับมาเยอะแยะเต็มไปหมดหูนับเงินถ้าไม่ทันจินตนาการไปถึงวันนั้นก่อนให้ได้ อย่าอยู่กับปัจจุบันที่มันเฮงซวย ถ้าคุณยิ่งอยู่กับสิ่งที่ตรงหน้าที่มันแย่ๆแล้วคุณก็อ่านข่าวเสพข่าวบ้าบอคอแตกใส่เข้าไปอ่ะ สุดท้ายคุณก็ลงเหว คุณจะไปอยู่ในเหวตามที่คุณต้องการเลย แต่ถ้าคุณอยากขึ้นไปอยู่บนอนาคตที่ดี จงจินตนาการเห็นตัวเองใน แบบที่ดีที่สุดเท่าที่จะนึกได้ แล้วปฏิเสธใครจะว่ากูโลกสวยโลกอะไร ทุ่งลาเวนเดอร์ทุ่งดอกไม้เรื่องของกู ก็ทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยมันอยู่ในหัวกูไม่ไปหนักสมองใครทั้งนั้นน่ะ ก็ มันเรื่องของฉัน ฉันจะลาเวนเดอร์มันก็เรื่องของฉัน ฉันจะปลูกทานตะวันฉันจะปลูกปอเทืองฉันจะปลูกดาวเรืองในหัวฉันมันก็เรื่องของฉันเปล่าวะ <laughs> ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอายใครนะคะเพราะชีวิตคุณเป็นของคุณ มองตัวเองให้เห็นว่าโอ้ยวันที่ฉัน happy แล้ววันที่ฉันโอเคแล้ว วันที่ฉันดีขึ้นแล้ว วันนั้น โรคโควิดมันเป็นแค่ โรคไข้หวัดใหญ่ พอเป็นปุ๊บไปซื้อยามากินเดี๋ยวมันก็หาย มันจะต้องมี แล้วเดี๋ยวมันก็จะมาแล้ว อีกไม่กี่เดือนนี้แหละ คุณจะต้องอยู่ให้ถึงวันนั้นให้ได้ซึ่งมันก็อีกแป๊บเดียว นะ แล้วพอถึงวันนั้นนะจะบอกไว้ให้เลยว่าคุณจะปรับตัวไม่ทันเพราะคุณอยู่กับที่นานเกินไป พอเขาเปิดประเทศกันหมดแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มวิ่งอะไม่ทันแล้วนะ คนจีนเนี่ยจะแห่กันมาเต็มประเทศไทยไปหมด แล้วเดี๋ยวเขาจะมาแย่งเราทำมาหากินถ้าเราไม่เตรียมซักซ้อมมาไว้ก่อนว่ากูจะจับจองน่านน้ำตรงไหนทำอะไรยังไงดีวะ ใช่ไหม ให้กำลังใจตัวเองนะคะต่อไปนี้นะลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาพูดกับตัวเองดีๆมองให้เห็นอนาคตของตัวเองที่มันดีกว่านี้ดีกว่าทุกวันนี้ นะมองให้เห็นฝึกให้เห็นซ้ำๆทุกวันในหัว ซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันเป็นจริงก็เหมือนทุกวันนี้เนี่ย ใครจะไปรู้ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ป่วยที่แทบจะลุกไม่ได้จากเตียง ตอนนี้แบบว่าโอเคมากแล้วอะ ใครจะไปคิด นะ เหมือนกันทุกคนเหมือนกันหมดทุกคนมีพลังจิตทุกคนมีพลังใจ แต่ใช้มันไม่เป็นไม่เคยเทรนมันไม่เคยฝึกมันเท่านั้นเอง ต่อไปนี้ฝึกนะคะฝึกใหม่ ปฏิเสธข่าวลบๆร้ายๆเรื่องลบๆร้ายๆออกไปจากชีวิต เทรนตัวเองให้มองเห็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง เทรนไปตอนแรกมันจะต่อต้านแอนตี้ทั้งนั้นแหละเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเริ่มชินพอมันเริ่มชินมันก็จะทำคล่องขึ้นคล่องขึ้นเรื่อยๆแล้วชีวิตคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตามสิ่งที่คุณเห็นในหัว สิ่งที่คุณเห็นในหัวมันจะออกมาเป็นความจริงของคุณวันนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอนาคตของคุณคุณต้องเปลี่ยนในนี้ก่อน เปลี่ยนในนี้นะไม่ใช่เปลี่ยนข้างนอกนะ เปลี่ยนในนี้ก่อน นะคะ เนี่ยวันนี้ <laughs> ทำไมดุจัง <laughs> ปกติเราก็ไม่ได้ดุขนาดนี้ไม่หรอกเราเห็นใจทุกคนนะที่พารานอยกันอยู่อย่างเงี้ย เราอยากให้แบบว่าตื่นจากความทุกข์สักทีอะ พอแล้วเราทุกข์กันเยอะแล้ว ต่อไปนี้จะต้องเทรนตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะเอาใหม่นะเอาใหม่ อ้าว <laughs> คงจะเท่านี้ก่อนนะก็ยังไม่ได้ทำคลิปหนังคลิปอะไรต่อเลย เดี๋ยวว่าจะทำต่อแล้วล่ะนะก็ฝาก Subscribe ให้ Stephan Nai ด้วยขอบคุณมาก ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้แล้วก็ไปพบกับอนาคตที่สดใสของเราด้วยกันนะคะแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย